ช่วงคลิปเด่นข่าวดัง
โอ้ยทะเบียนรถแห้ง
เอาตัวเก่ามันมาน้ำมันนี่แหละ
พอเก่ามากจนมันห่างหัวสามารถตืมใส่ตัวนี้ล่ะ
ห้างบ่ห้างครับ ห้างบ่ห้างบ่บ่รู้เพราะว่ามันเสียงดังเด้อ
โอ้
เบื้องต้น
ยโทษเดี๋ยวโทษถามนาสุปกรณ์เมืองกันนะ
โทรมาโทรมาเอิ้นมาผู้ใดก็ได้โทรมาเลย
โทษถามเหมือนเมืองมันสิเป็ดจังไหนก็โหลดห่างเป็นโอ๊ยแสนไข่เพิ่นยึดไปโหลดว่าต้องไปไทย
โทรมาเลยโทรมาเลย โทรมาโทรมา
ยึดไปเลยเอาไปเอาไปโหลดไป
เอาไปนี่เสียไปตรวจสอบนี่
ว่าต้องตรวจสอบเลยหัวหน้าคันอยากได้เอาไปเลยรถคันนี้
มือยังก็มา บ่มีอยากได้บ่มีบ่อยากได้ของผู้ใดก็ว่ากันตามระเบียบ
พอไปรถบ่ได้ขี่ไปสายคันขี่เขาไปหนองฮี่ก็ได้บ่ได้ว่าขี่ไปหน้าก็ยังมาสิ
ว่าบ่ได้จี้ไปเนาะผมก็จี้น้ำลังเทียไปจงมา
คือ
บ่ได้
มาบ่ได้
จังซี่เด้อผมสิว่าให้ฟังรถเนี่ย
บ่ต้องจังสี่จังสั้นดอกคันอยากได้เอาไปเลยรถห้างเนี่ยไปเลยไป
แม่นเอาไว้ไสก็ได้คันผิดคันผิดโดยผิดโดยสภาพเด้อ
คันอึดแนวกินปานน่ะ
แม่นเจ้าสิจอดไว้ซื่อหรือหรือสิเอาไปไปทางนี้ก็ทาง
หยังกะสร้างบ่จำเป็นเลยบ่จำเป็นว่าสั่นก็ไปเอาไว้สารมา
อ่า
จับกันนี่หาเบิ่งเบิดบ้าน
ไปหาเบิ่งหมดบ้านไปเอาเลยไป
เอาไปหาเบิ่งบ้านเลยไป
พาไอ้ไปนะพาไอ้ไปนะ
บ่ต้องพาไปเจ้ามาหนีเองได้เจ้าก็ต้องไปได้
พาไอ้ไปนะ นั่นล่ะตัวนี้ ตัวนี้ก็มีอยู่แล้วตัวนี้ผิดโดยสภาพเด้อ
ข่อยถามแน่เจ้าง่ายมาไหมบ่
หืม
เจ้าง่ายมาไหมบ่
บ่ครับมันผิดโดยสภาพเด้อครับ
แม่นครับ ผิดโดยสภาพ
มันเพียเอาไปเลยข่อยบ่ไปไทยมุเจ้าเสียไปลงตรงเอาไปใส่ก็เอาไป
เบิ้นมึงก็ฮู้ บ่บ่ได้เอาไป
ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้
ไปเลยเอาไทยกันไทยกันเอาไทยกันเอา
มันยังกะสร้างท้ายรถมุเจ้ามาลาล้านข่อยก็แล้วกันล่ะ
เอาไทยกัน
ใส่เข้ามาละ
ไทย
ถ่าย
ล้าน
กัน
เลยถ่ายเลยเอา
เอาเลย
ถ่ายเลยรถคันนี้มันห่างแล้วเจ้าว่าจักปีทะเบียนเฮาก็บ่ได้ใส่ถ่ายเลยตำรวจอยู่ซื้อรถคันนี้ขี่ไปหนองฮี่ก็บ่ได้ขี่ไป
แล้วแล้วแล้วข่อยอัดคลิปไว้กัน
พนมไพรก็บ่ได้แค่เงี้ยงอยู่ในบ้านขี่ไป
แล้วเกียร์ก็จูงมา
แล้วก็ขี่ไปพร้อมหมูลังเทียก็จูงมาพร้อม
เอาเอาว่ากันไปเอาต่อเอาเต็มที่เลยครับเต็มที่เลย
เอา
เต็มที่หยังกับสร้างตำรวจมาสิมาละล้านมันย่อมเพื่อกันเอาใบหลักสารมาขันเสียวรถคันนี้ไปคันเสียวไปก็เอาไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามกันผมเฮ็ดอีหยังผมถามกันเฮ็ดอีหยังคือว่าลาลั่น
ผมบ่บ่ทันได้เอารถไปเลยครับ
เอา
ถามถามกัน
บ่หยังกับสร้างมาบอก
ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามกัน
แบบนี้คือรถมันห่างมันผิดระเบียบ
ถามกันว่าผมลาลั่นอีหยังเอาถามกัน
ลาล้านคือว่าฉันจะอยากได้รถนี่เอาไปเรามามาถามว่ารถคันนี้จังสันจังสี่
ผมสิมาอยากได้รถเจ้าไปหยัง
ไปลูกไป
ดัดแปลงจังสันจังสี่
ไปลูกไปเลย
อ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลยครับเอาเลยเต็มที่
เหตุจังสี่มันละล้านประชาชนชัดๆโดยที่เฮานี่
เอามาบังเอาเอามาบัง
บ่ได้ขี่ไปใส่เลยพร้อมรถ
เอาเอา ถ่ายยันทอน้ำ
เอา
เออเออถ่ายเลยถ่ายยันทอน้ำ
ห่วย ว่าฉันยังมาเหตุจังสี่กับประชาชน
ถ่ายทอนะครับเอาเลยเอาเลยเต็มที่
บอกแล้วผมถ่ายเอาขนาดนี้
เอามันเอาแล้วตำรวจมาต้องมาเอารถเฮา
เอาเอาถ่ายถ่ายรถน้ำถ่ายรถน้ำถ่ายรถน้ำ
ว่าต้องไปฟังตำรวจ
เต็มที่เลยครับเต็มที่เลย
โอ้ยรถห้างปานนี่แม่เบิ้งเด้อพี่น้องมาเบิ้งตำรวจเลยมาเบิ้ง
เอาเบิ่ง
มาเบิ้งรถคันนี้บ่ได้ขี่ไปใส่เลย
เอาเต็มที่ ไปเลยไปเลย
ปาโถ
อ่ะตัวสั้นเอาขึ้นไปเอาขึ้นรถ
เอาไปเลยเจ้าไปเลยขอบ่ไปไทย เจ้าไปเลย นี่เอกสารหนอนของเฮา
ได้
เดี๋ยว
นี่หยังแง่อยู่ในหัน
เอาเอาเอาของออกแล้วก็ค่อยเอาหลักฐานไปแสดงเด้อเดี๋ยวเอาไปตรวจสอบเด้อ
เอาไปรถเราก็บอกไปว่าตำรวจน้องฮี่
เอาไปตรวจสอบเด้อ
ว่าต้องตรวจเอาเจ้าไปเลยข่อยบ่ไปไทย
ก็แล้วแต่หมู่เจ้าจะเอาไปตรวจสอบเด้อ
หมูเจ้าเฮ็ดกับข่อยแบบนี้
เดี๋ยวตามไปโรงพักไปเอานี่เด้อ
บ่ตามข่อยบ่ตามข่อยบ่หยังข่อยบ่ได้ผิดกฎหมาย
เอาบ่ผิดก็บ่ผิดครับ
ข่อยบ่ได้ค้ายาข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังเลย บ่ค้ายาบ่มีปัญญาจับเขาไม่จับรถห่างผู้เลยครับ
เดี๋ยวว่า
เอา